สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับเพจบ้านสวน ธีรฟาร์มครับมื้อนี้ ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาเก็บไอ้ใบโหระพาไปขายเอาไว้ถ้าขายให้เรานะครับนี่ครับ โหระพาอยู่ฝุ่นโซนฝุ่นแล้วก็อยู่ ทางฝุ่นนะครับเดี๋ยวไปเก็บกันเลยครับ นี่นะครับใบโหระพาเรา กำลัง งามนะครับ ครับโอ้ โดยเฉพาะพุ่มพุ่นนะครับพุ่มพุ่นก็งามครับ ตัดไปเลยครับ แล้วพออันเนี้ยตักไปอยู่หั่น
เอ้ยตักให้ปลาในบ่อเลย
บ่ได้ปะ ปลาเค็งบ่
เออบ่อใหญ่พุ่น
บ่ทันได้ตักลงนะ นี่นะครับ นี่นะครับหลังจากเราตัดได้สองสามต้นก็จะประมาณนี้ได้หลายพอสมควรครับ แต่ว่ามันก็จะมีใบดำๆจั่งซี้นำนะครับมันเกิดจากอิหยังพี่น้อง ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาได้เลยครับ นี่นะครับคุณผู้ชมแถวหนึ่งเขาก็ได้ประมาณนี้ครับ อ่ากำมีเด็กก็ประมาณ สองสามกำนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกฝนมันเล็งเนี่ย ใบโหระพาก็บ่ค่อยงามนะครับ ใบเหลืองห้าต้นกระต่ายครับพวก ที่มันหึ่มน้ำหึ่มหยังที่อยู่ฝั่งทางพูนครับพูน ที่พี่น้องเห็นขามบ่อนแหนแดงไปนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับ ไปเก็บ ฝั่งทางขอกไก่นะครับ จะไปเบิ่งกันเลยครับ หลังจากเก็บโหระพาแล้วนะครับว่าสิย่างไปฟังทางพุ่นนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมสวนไปพร้อมแล้วก็ เบิ่งหอยเชอรี่สีทองของเราไปนำนะครับเพิ่นขายเต็มอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับนะครับ พี่น้อง ยามมื้อเช้ากับยามแลงเขาจะมาไต่นำข้างๆนี่ครับ มันเป็นบ่อ ผักบุ้งนะครับ นี่ครับหอยเชอรี่สีทองเรา พอสายๆครับมันก็สิลงไปนะครับเพราะมัน ร้อนนะครับ เช้านี้ไข่เต็มเลยครับพี่น้อง นะครับ นี่ก็ มากินนะครับ การผักบุ้งนะครับที่เด็ดเอามาไว้ให้เขากินครับ ครับ นี่นะครับพี่น้องหลังจากเขาเก็บได้พอสมควรแล้วนะครับเราจะพาทุกคนไป ไปไปล้างแล้วก็ไปมัดขายนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ